สวัสดีค่ะ น้ำปั่นชาแนลค่ะ วันนี้น้ำปั่นก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมทะเล มาชมภูเขา มาชมสวนองุ่นนะคะ การปลูกองุ่นที่นี่แปลกมากนะคะ ปลูกในหลุมนะคะ เพื่อนๆจ๋า ปลูกในหลุมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้ชมภาพนะคะว่าการปลูกองุ่นในหลุมเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมการปลูกองุ่นนะคะ เราก็ชมธรรมชาติสวยๆนะคะ ของทะเลนะคะ ที่Lanzaroteนะคะ กันดีกว่านะคะ ก็ฝั่งนี้นะคะก็ เป็นทะเลที่สวยงามนะคะ แต่ว่า ทรายไม่ขาวนะคะ ทรายไม่ใช่ทรายสีขาวนะคะ ก็จะเป็นสีออกดำๆคล้ำๆนะคะ แต่ว่าทะเลสวยมากนะคะ สีน้ำเงินนะคะ เข้มนะคะ ก็จะเป็นบางพื้นที่นะคะ แต่ว่า แปลกหูแปลกตาไปจากที่อื่นนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ภาพบรรยากาศนะคะ ที่สวยงามนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ภาพบรรยากาศสวยๆนี้จากพี่น้องนะคะ FC ของเรานั่นเองนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ
Cuidado con la cabeza abajo otra vez, por favor. Watch your head down again, please.
Ti vprašala za Gajo? Pa jaz sem rekel, da prihajajo, vprašala. Jaz sem odgovoril na to vprašanje.
Gesundheit.
Dai.
Ça veut dire quoi?
On se dit, reste plus qu'une ligne.
Hier ist Weinberg. Da in diesem Loch, wo umringt, eine Runde, da pflanzen die Wein da drin. Interessant. Hier ist Weinpflanzen.
ที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะเพื่อนๆคะ เขาปลูกไวน์กันนะคะ เห็นไหมคะว่า อยู่ในหลุมนะคะจะมีต้นไวน์นะคะ จะมีเครือไวน์จะมีต้นไวน์นะคะ ที่เขาปลูกในหลุมนี้ก็เพื่อจะเก็บกักน้ำนะคะ
Und der Kaktus.
ว่าประมาณนั้นนะคะ
Gibt auch Enten.
ตอนนี้นะคะ ก็ได้ภาพบรรยากาศจาก Lanzarote นะคะบรรยากาศสวยๆนะคะทั้งทะเลสีน้ำเงินทั้งภูเขานะคะทั้งสวนไวน์นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะได้ครบรสเลยนะคะมาเที่ยวครั้งเดียวได้ครบรสเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะคลิป วิดีโอสวยๆนะคะจากพี่น้องนะคะขอบคุณมากนะคะที่นำคลิปสวยๆมาฝากนะคะก็ได้ชม ครบรสเลยนะคะทั้งภูเขานะคะทั้งทะเลสวยๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะทั้งสวนไวน์นะคะสวนไวน์
Mühle.
นะไวน์เขาปลูกในหลุมนะคะเพื่อ รักษาน้ำนะคะ รักษาน้ำไม่ให้ไหลไปที่อื่นนะคะเพราะว่าตามที่เห็นนี้ก็คือ จะเป็นเขาที่แห้งแล้งพอสมควรนะคะ ดูสีสันก็จะดูออกกันนะคะ ก็ยังไงก็สวยเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่เรายังไม่ได้ไปเที่ยวนะคะถ้าเห็นของจริงนี้รับรองว่าจะบอกว่าว้าวนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะ ที่ชมตอนนี้ก็รู้สึกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ
Hätte hinter mir gestanden. Auch noch ein. Danke.